นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กาลานุรูปังวะทุรัง นิยัญเชติ บัดนี้ จักแสดงศาสนธรรม ธรรมะ คือคำสั่งสอน ของสมเด็จพระบรมศาสดา เพื่อให้สำเร็จประโยชน์แห่งการฟังธรรม ตามสมควรแก่วันธรรมสวนะ คือวันเป็นที่ฟังธรรม อันเวียนมาถึงเข้า ศาสนธรรม ธรรมะ คือคำสั่งสอนนั้น สมเด็จพระบรมศาสดา ได้ทรงแสดง แก่บุคคลนั้นๆ ในที่นั้นๆ ให้พอเหมาะแก่อุปนิสัยของผู้ฟัง แต่แม้เช่นนั้น ธรรมะ ที่ทรงแสดงนั้น ก็ย่อมเป็นสัจธรรม ธรรมะคือความจริงทั้งสิ้น ซึ่งเหมาะแก่บุคคลทุกๆคน แม้ว่าจะมีอุปนิสัยต่างๆกันก็ตาม ทั้งนี้ ก็เพราะว่า หลักแห่งสัจธรรมที่ทรงแสดงนั้น ก็เพื่อให้สำเร็จประโยชน์เกื้อกูล ประโยชน์ที่ต้องการ และประโยชน์สุข หรือความสุข ตามเหตุตามผล และเหมาะแก่กาลเวลา เหมาะแก่บุคคล เหมาะแก่บริษัท ซึ่งเป็นกลางกลาง และ โดยเฉพาะ ก็เหมาะแก่ตนของทุกๆคน และก็อยู่ในประมาณคือความพอเหมาะพอควร ซึ่งจะประมวลเข้าได้ ตามอาการที่ทรงแสดง สั่งสอน สามประการคือ หนึ่ง เพื่อให้ผู้ฟัง รู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมะ ที่ควรรู้ควรเห็น สอง ทรงแสดงธรรม มีเหตุ อันผู้ฟังอาจตรองตามให้เห็นจริงได้ และสาม ทรงแสดงธรรมมีปาฏิหาริย์ คือ ผู้ฟังย่อมได้รับประโยชน์จริง ตามสมควรแก่การความปฏิบัติ โดยปริยายคืออีกในอันหนึ่ง ทรงแสดงธรรมเหมาะแก่กาลเวลา ที่เกี่ยวข้อง คือที่เกี่ยวข้องแก่ทุกๆคน อันทุกๆคนนั้น ย่อมมีความเกี่ยวข้องแก่กาลเวลา อยู่ด้วยกันทั้งนั้น เป็นต้นว่า เมื่อเกิดมา ก็มีกำหนด กาลเวลาของการเกิด ว่าเกิดเมื่อไหร่ ในการนับอายุไข หรือการนับอายุ ตั้งแต่เกิดมา ก็เกี่ยวแก่กาลเวลา จึงกำหนดรู้ว่าเกิดมาได้กี่วันเกิดมาได้กี่เดือน เกิดมาได้กี่ปี และเมื่อกำหนดนับอายุกัน ปีหนึ่งปีหนึ่ง ก็กำหนดกาลเวลาว่า นับแต่เกิดมา มาจนถึง วันเกิดอีกปีหนึ่ง ก็นับว่าเป็นอายุปีหนึ่ง แล้วก็นับเป็นปีที่สอง เป็นปีที่สามเป็นต้น สำหรับกำหนดอายุว่ามีอายุเท่าใดนั้น มีอายุ เท่านั้นเท่านี้ และในการนับกาลเวลาสำหรับโลก ก็มีการกำหนดนับ ตามที่จะพึงกำหนดนับได้ ตั้งแต่วินาที นาที ชั่วโมง วันหนึ่งวันหนึ่ง และก็กี่วัน ก็เป็นเดือนหนึ่ง กี่เดือนก็เป็นปีหนึ่ง ดังนี้เป็นต้น สำหรับที่จะกำหนดหมายในเรื่องนั้นๆว่า ได้กระทำเมื่อนั้น ได้เกิดขึ้นเมื่อนั้น เมื่อเป็นที่รู้จักว่า เป็นส่วนอดีต คือล่วงมาแล้วเท่าใด และเมื่อจะกำหนดหมายถึงอนาคต ก็มีกำหนดหมาย ถ้านับเอาเป็นปี ก็นับตั้งแต่ปีใหม่ ปีหน้าเป็นต้นไป หรือนับเป็นเดือน ก็นับตั้งแต่เดือน หน้าเป็นต้นไป นับเป็นวัน ก็นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ดังนี้เป็นต้น เป็นอนาคต ในปัจจุบันนั้นเล่า ก็มักกำหนดเอาว่าแค่ไหนเป็นปัจจุบัน เช่นปีนี้เป็นปีปัจจุบัน เดือนนี้เป็นเดือนปัจจุบัน วันนี้เป็นวันปัจจุบัน ชั่วโมงนี้ ตลอดจนถึงนาทีนี้วินาทีนี้เป็นปัจจุบัน ดังนี้เป็นต้น ก็เป็นนั้นว่าการกำหนดกาลเวลานั้น ก็มีอดีต มีอนาคต มีปัจจุบันต่อกันไป กาลเวลานี้มีความสำคัญเกี่ยวแก่คติธรรมดา เกี่ยวแก่การนับดังที่กล่าว และเกี่ยวแก่การปฏิบัติธรรม ในพระพุทธศาสนา เกี่ยวแก่คติธรรมดานั้นก็ดังที่มี พระพุทธภาพระพุทธภาษิต ตรัสไว้ว่า กาโลคสติภูตานิ สับบาเนวะ สหัตตนา การย่อมกินสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง พร้อมทั้งตนเอง ดังนี้ ตามพยัญชนะก็คือ กาลหรือกาลเวลานั้นกินสัตว์ทั้งปวง ในโลกนี้ทั้งหมด และพร้อมทั้งกินตนเองด้วย ดังจะพึงเห็นได้ว่า สัตว์ทั้งปวงในโลกนี้ ย่อมแก่เจ็บตาย ไปทั้งหมดทั้งสิ้น เนื่องด้วยกาลเวลา คือเพราะความมีกาลเวลานี้เอง คือมีอดีตมีปัจจุบัน และมีอนาคตต่อกันไปไม่หยุดดังเช่น มีวันนี้ก็สืบมาแต่เมื่อวันวาน และก็มีพรุ่งนี้ มีมะรืนนี้ มีเดือนนี้เดือนหน้า เดือนต่อต่อไป มีปีนี้ปีหน้าปีต่อต่อไป เพราะฉะนั้น สัตว์โลกที่เกิดมา อายุของชีวิตจึงล่วงไปล่วงไปอยู่ทุกวันทุกคืน ล่วงไปล่วงไปอยู่ทุกเดือนทุกๆปี ล่วงไปล่วงไป เพราะฉะนั้น จึงมีความแก่ ความเก่าความ ชำรุดทรุดโทรมไปเป็นลำดับ จนถึงแตกสลายในที่สุด เป็นความตายไปตามกาลเวลา เพราะฉะนั้น จึงเรียกการตายว่า ทำกาละ หรือกระทำกาลกิริยา กระทำกาละก็คือทำการกระทำการเวลา กาลกิริยาก็คือการกระทำการเวลา อันหมายถึงตาย และก็เรียกมรณะคือความตายว่า กาละ หรือพระกาล แม้จะใช้สะกดเป็นลอจุฬาก็ตาม แต่ก็คือการเวลานั่นเอง การเวลาที่กินสรรพสัตว์ในโลก พร้อมทั้งกินตัวเอง คือตัวเองก็ถูกตัวเองกินไปด้วย คือล่วงไปล่วงไปด้วย ดับไปดับไปด้วย อยู่ทุกขณะไม่มีหยุด เพราะว่า และก็เพราะมีกาลเวลาดังกล่าวมา จึงมีอดีต มีปัจจุบัน มีอนาคต เพราะฉะนั้น สังขาร คือสิ่งผสมปรุงแต่งทั้งหลาย จึงเป็นอนิจจะ คือความไม่เที่ยง หรือไม่เที่ยง ต้องแปรปรวน เปลี่ยนแปลงไปเป็น ทุกขะ หรือเป็นทุกข์ คือดำรงอยู่คงที่ไม่ได้ ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป และเป็นอนัตตา คือ ไม่ใช่อัตตาหรือตัวตน คือไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่สิ่งที่เราจะพึงยึดถือว่า เป็นตัวเรา เป็นของเรา เพราะต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาดังกล่าวนั้น เพราะฉะนั้น คติธรรมดาคือไตรลักษณ์ จึงเนื่องจึงเนื่องด้วยกาลเวลานั่นเอง ถ้าไม่มีกาลเวลา คติธรรมดาคือไตรลักษณ์ดังกล่าวก็ไม่ปรากฏ คือสมมุติว่า ถ้าไม่มีกาลเวลาที่เป็นอดีต ถ้ามีกาลเวลาที่เป็นปัจจุบัน ไม่มีกาลเวลาที่เป็นอนาคต สมมติว่า เป็นเวลากลางวัน คือเป็น วินาทีนี้ นาทีนี้ ชั่วโมงนี้ ก็เป็นวินาทีนี้ นาทีนี้ ชั่วโมงนี้อยู่ อย่างนี้แหละ ไม่ล่วงไป ไม่เปลี่ยนไป แปลว่าการเวลาหยุดนิ่ง ถ้าเป็นดังนี้ คติธรรมดาคือไตรลักษณ์ ดังกล่าวมาก็ไม่ปรากฏ ไม่ปรากฏว่าเป็นอนิจจ ไม่ปรากฏว่าเป็นทุกขะ ไม่ปรากฏว่าเป็นอนัตตา เพราะว่าสังขารทั้งหลาย คือสิ่งผสมปรุงแต่งทั้งนั้น ทั้งหลายนั้น จะเป็นสังขาร คือสิ่งผสมปรุงแต่งขึ้นมาได้ ก็ต้องเกี่ยวแก่กาลเวลา ถ้าไม่มีกาลเวลา หรือเรียกว่าการเวลาหยุด ความผสมปรุงแต่ง ความผสมปรุงแต่ง เป็นสังขารก็มีขึ้นมิได้ เพราะฉะนั้น เมื่อไม่มีกาลเวลา สังขารทั้งหลายก็ไม่มี ต่อเมื่อมีกาลเวลาสังขารทั้งหลายจึงมี และอันที่จริงนั้น กาลเวลานั้นก็เป็นสังขารนั่นเอง คือเป็นสิ่งผสมปรุงแต่ง ดังเช่น โลกนี้ ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงดาวทั้งหลายที่สัมพันธ์กันอยู่ อันทำให้เกิดเวลา เป็นกลางวัน เป็นกลางคืน ซึ่งโลกนำมากำหนดนับ แบ่งออกเป็นวินาที เป็นนาที เป็นชั่วโมง ดังนี้เป็นต้น ก็เป็นสังขาร คือเป็นสิ่งผสมปรุงแต่งทั้งนั้น ถ้าจะไม่มีกาลเวลา ก็ก็ไม่ต้องมีโลกนี้ ไม่ต้องมีดวงอาทิตย์ ไม่ต้องมีดวงจันทร์ ไม่ต้องมีดวงดาวทั้งหลาย ไม่ต้องมีความสัมพันธ์กัน เมื่อเป็นดังนี้ จึงจะไม่มีกาลเวลา แต่เมื่อมีโลกธาตุเหล่านี้เป็นสังขาร คือสิ่งผสมปรุงแต่งขึ้น จึงมีกาลเวลา และก็มีสังขารคือสิ่งผสมปรุงแต่งขึ้นในโลกนี้ เป็นอุปาทินกะสังขาร สังขารที่มีผู้ครอง คือมีจิตใจ คือมีใจครอง อนุปาดิ หรือว่าอนุปาดินกะสังขาร สังขารที่ไม่มีผู้ครอง ไม่มีจิตใจครองดังที่ปรากฏอยู่ เพราะฉะนั้น จึงต้องมีคติธรรมดา มีไตรลักษณ์ แม้แต่แม้เช่นนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงตรัสรู้ธรรมะที่เป็นสัจจะคือความจริง ซึ่งอยู่เหนือสังขาร คือผสมสิ่งผสมปรุงแต่งทั้งหลาย อันเรียกว่าวิสังขาร ไม่ผสมปรุงแต่ง ยอดของวิสังขารคือพระนิพพานหรือนิพพาน อันเป็นที่ดับกิเลสและกองทุกข์ทั้งสิ้น นี้เป็นอากาลิโก ไม่ประกอบด้วยกาลเวลา เพราะว่าวิสังขารคือนิพพานนี้ ไม่เกี่ยวแก่โลก ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแก่ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ ไม่เกี่ยวแก่ดวงดาวทั้งหลาย ไม่เกี่ยวแก่ความสัมพันธ์ของสิ่งเหล่านี้ ซึ่งมีกาลเวลาดังกล่าว เพราะฉะนั้น จึงเป็นอากาลิโก ไม่ประกอบด้วยกาลเวลา เมื่อเป็นอากาลิโก ไม่ประกอบด้วยกาลด้วยเวลา จึงไม่ตกอยู่ในคติธรรมดา คือไตรลักษณ์ นอกจากนี้ สัจธรรมที่พระองค์ได้ตรัสรู้ คือตรัสรู้ถึงสภาพแห่งวิสังขารเหล่านี้ ที่นำมาทรงแสดงสั่งสอน ตลอดถึงสภาพของสังขาร คือสิ่งปรุงแต่ง คือสิ่งปรุงแต่งทั้งหลาย ที่นำมาทรงแสดงสั่งสอน อันเป็นตัวสัจธรรม ธรรมะที่เป็นตัวความจริง ก็คืออากาลิโก อีกเหมือนกัน คือคงเป็นความจริงที่ดำรงอยู่ ไม่มีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่น ดังคำสั่งสอน ที่สั่งสอนเอาไว้ว่า สัพเบสังขาราอนิจจา สังขารทั้งปวงเป็นอนิจจา ไม่เที่ยง สัพเบสังขาราทุกขา สังขารทั้งหลายเป็นทุกข์ เป็นทุกขะ เป็นทุกข์ ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป สัพเบธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา มิใช่อัตตาคือตัวตน มิใช่เรา มิใช่ของเรา ไม่ควรที่จะยึดว่าเป็นตัวเราเป็นของเรา เป็นสัจธรรมที่ดำรงอยู่ทุกกาลสมัย ไม่มีแก่ ไม่มีเจ็บ ไม่มีตาย จึงพ้นจากคติธรรมดาคือไตรลักษณ์ แต่ดำรงอยู่เป็นคติธรรมดาของสัจธรรม ธรรมะที่เป็นตัวความจริง ตามที่กล่าวมานี้ ว่าด้วยกาลเวลา อันเกี่ยวแก่คติธรรมดา ส่วนกาลเวลาอันเกี่ยวแก่การนับนั้น ก็ได้กล่าวมาแล้วในขั้นต้น จึงมาถึงกาลเวลาที่เกี่ยวแก่ การปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนานั้นได้ตรัสสอนให้บุคคล เป็นกาลัญญู คือเป็นผู้รู้จักกาลเวลา กล่าวคือให้รู้จักกาลเวลาว่า กาลเวลาไหนควรจะประกอบกระทำอะไร ดังพระมหาสมณนิพนธภาสิทธิ์ ที่ยกไว้เป็นบทอุเทศณเบื้องต้นว่า กาลานุรูปังวะทุรังนิยุนเช พึงประกอบธุระให้เหมาะแก่การเวลาเทียวดังนี้ เป็นคำสอน ที่ประกอบธุระการงานทั้งหลาย ให้เหมาะแก่การเวลา ที่เกี่ยวแก่ตน ดังเช่นเมื่อเป็นเด็ก ก็เป็นการเวลาที่จะเล่าเรียนศึกษา เมื่อโตขึ้นก็เป็นการเวลาที่จะประกอบธุระการงาน แสวงหาทรัพย์ มีครอบครัวเป็นหลักเป็นฐาน บำรุงเลี้ยงครอบครัว บำรุงเลี้ยงบิดามารดา มิตรสหายเป็นต้น และเมื่อแก่เฒ่า ก็เป็นการเวลาสำหรับที่ปล่อยวางธุระการงาน ประกอบการบุญการกุศลทั้งหลาย ทำจิตใจของตนให้บริสุทธิ์ ละวาง แต่ว่าการกระทำการบุญการกุศลทั้งหลายนั้น ก็มิได้หมายความว่า จะพึงกระทำเมื่อแก่เฒ่าเท่านั้น การเวลาทุกการเวลา พึงกระทำการบุญการกุศลทั้งนั้น แต่ว่า ในขณะที่เป็นเด็กก็ดี โตขึ้นประกอบการงานก็ดี อาจจะต้องประกอบการงานต่างๆไม่อาจที่จะกระทำการบุญกุศลได้เต็มที่ แต่แม้เช่นนั้น ก็หาโอกาสทำบุญทำกุศล อยู่ด้วยความไม่ประมาท และเมื่อถึงเวลาที่จะปล่อยวางธุระการงานได้มากขึ้น ก็หันมาประกอบการบุญการกุศลให้มากขึ้น และโดยเฉพาะนั้นก็คือ การประกอบการบุญกับการกุศลในข้อภาวนา อบรมจิตด้วยสมาธิ และด้วยปัญญา โดยมีศีลเป็นภาคพื้นให้ยิ่งยิ่งขึ้น เพราะว่าผ่อนคลายจากธุรกิจกิจการต่างๆทั้งหลาย ที่จะต้องวุ่นวายประกอบกระทำ เมื่อเป็นดังนี้แล้วก็เป็นอันว่า ได้ประกอบธุรกิจกิจการให้เหมาะสม แก่การเวลาตามวัยของตน และนอกจากนี้ ในส่วนย่อยๆทั้งหลาย อันเกี่ยวแก่การเวลาที่ควรประกอบกระทำกิจการใด ก็ประกอบกระทำกิจการอันนั้นทันที ไม่ปล่อยให้เวลาหรือกาลเวลาล่วงไป โดยปราศจากประโยชน์ ดังที่ พระพุทธเจ้าตรัสสอน ให้บรรพชิต พึงพิจารณาเนืองๆว่า วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ ดังนี้ เพื่อให้บังเกิดความไม่ประมาท ชวน ขวนขวายให้ใช้กาลเวลา ที่มาถึงเข้าจำเพาะหน้า คือขวนขวาย กาลเวลาที่มาถึงเข้าจำเพาะหน้า ประกอบความเพียร ทำการทำงานที่ควรที่เหมาะแก่การกระทำในกาลเวลานั้นๆให้ได้ประโยชน์จากกาลเวลานั้นๆ ตามที่กล่าวมานี้เป็นข้อพึงปฏิบัติทั่วไป โดยไม่ต้องคำนึงว่ามีอายุเท่าไหร่ ไม่ต้องคำนึงว่าปีเก่าปีใหม่ แต่แม้ว่าจะคำนึงว่าอายุเท่าไหร่ อยู่ในวัยไหน หรือคำนึงว่าปีเก่าปีใหม่ ตามที่นิยมกัน ก็ใช้สติปัญญา กำหนดพิจารณาเช่นเดียวกัน ว่าที่ล่วงมาแล้วได้ทำอะไรไว้บ้าง ได้ทำอะไรไว้แล้ว ทั้งส่วนชั่วทั้งส่วนดี และเมื่อถึงอายุใหม่ปีใหม่ หรือว่ากล่าวโดยทั่วไปว่าเป็นฤดูใหม่ ถึงชั่วโมงใหม่ถึงวันใหม่ ก็ตั้งใจ ที่จะงดเว้น ไม่กระทำสิ่งที่ไม่ดี ไม่กระทำความชั่วหรือความผิดต่างๆอย่างที่ได้กระทำไปแล้ว งดเว้นไม่กระทำอีกต่อไป ส่วนความดีอันใด ที่ เป็นกิจที่ควรกระทำอันใด ที่ยังไม่ได้ทำและควรทำ ก็ลงมือจับกระทำ หรือว่าที่ทำไว้ก็ทำต่อไปให้มากขึ้น จนประสบความสำเร็จเป็นอย่างๆไป หรือกระทำต่อไปเรื่อยๆ อันการงานจำเพาะชีวิตนั้น อาจทำให้สำเร็จได้ในช่วยในช่วงระยะเวลาสั้นหรือยาว ที่กระทำให้สำเร็จ ถ้าช่วงระยะเวลาสั้นพอจะทำได้ในเวลาของตน ก็ทำ ทำไปให้สำเร็จ เมื่อไม่อาจจะกระทำให้สำเร็จได้ในเวลาของตน ก็กระทำไปตามเวลาที่ตนมี และก็ส่งต่อ บุคคลผู้เป็นทายาท หรือผู้สืบงานการกระทำสืบๆต่อไป ให้บรรลุความสำเร็จ ส่วนคุณงามความดี ที่เป็นบารมี ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนเอาไว้ ให้บำเพ็ญ เพื่อความสิ้นกิเลสและกองทุกข์ในที่สุด เมื่อยังไม่สามารถ จะทำกิเลสให้สิ้น และกองทุกข์ให้สิ้นในภพชาตินี้ ก็ตั้งใจกระทำปฏิบัติในภพชาตินี้ให้สุดความสามารถ และก็ตั้งจิตอธิษฐาน ที่จะกระทำต่อไปต่อไป เพื่อความสิ้นชาติภพ บรรลุถึงนิพพานในที่สุด ตามเป้าหมาย ในทางพระพุทธศาสนา เมื่อปฏิบัติดังนี้ ก็ชื่อว่าได้ปฏิบัติธรรมะ ในทางพระพุทธศาสนา อาศัยกาลเวลา และก็ชื่อว่าได้ประกอบธุระ ให้เหมาะแก่กาลเวลา ตามพระมหาสมณนิพนธภาษิต ที่ยกมาไว้ มีอรรถาธิบายดังแสดงมา ด้วยประการฉะนี้